สวัสดีครับ สวัสดีครับ พามาหาปลามื้อนี้ มาหาปลาครับ หาปลา โอ้ มาหาปลาครับมื้อนี้ เอา ได้หลายบ่อ้าย ได้หลายบ่อ้าย
ครับ ครับ สุดยอดเลยครับ เต็มถังจีรี่นะ
เต็มถังจีรี่
ตัวนี้ตัวใหญ่จังอ่ะ
เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ นั่นแหละ เอาของเรามุดไทยเอาให้อ้ายจะไปยังไง ปลาอยู่ในรถเนี่ย
เบิ่งกันลูกบัดนี้ เบิ่งเอา
ครับ เนี่ย
ปลาอยู่ในรถ
ปลาอยู่ในรถ ปลาอยู่ในรถ
ปลาอยู่ในรถ รีบมานะ
เออ รีบมาเด้อ
โอ้
บัดโอ้
ที่หดปลาดุกเลย ไปทางไหน ไปทางไหน วนไปไสแล้ว
ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศหาปลาครับ หาปลาทุ่งนา
เลยบอก
หาปลากลางทุ่งนา
โอ้ย มันคือออกยากตายนี่แหละปลาตัวนี้
เอ้ย ปลานี่ เออ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งเอา
มันไปบ่ได้แม่เจ๊ มันไปบ่ได้เลย เต็งๆ เลย ว้า มันอยู่ในรถเนี่ย
เดี๋ยววางไว้ซะก่อนก็ได้ ให้มันเหงาก่อน เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน มาเด้อครับ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บปลาซอยกัน พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เออ เฮามาช่วงน้ำลดนี่แหละ
โอ้โห โอ้ เบิด เบิด โอ้ ว้า โอ้ย โอ้ มีแต่ปลาค่อเว้ย
โอ้ มันก็ซ้ำอันทางไว้แล้วเนาะ หนองน้อยๆ นี่
เออ หนองน้อย บัดนี้ยังขึ้นอีกบ่เนี่ย มันอันของเดี๋ยวอันนี้ออกก่อนครับ เอา ดูสินะ
เอา เอา
เอา เอา
<laughs>
จกโยนคันแท้ไหม
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเอ้ย
คันแท้ไหม คันไหนคันแท้ไหม
ชม
เอาออกก่อนเด้อ
เดี๋ยว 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 ไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เข้าไป วันนี้มาหาปลาครับ วันนี้มาหาปลา มาเด้อพี่น้องเด้อ มาหาปลานำกัน โอ้ เจ็บคอ เออ โอ้ล่ะ มันไปแน่นะเนาะ มันไปในลำไผ่ ไปในลำไผ่ มันไปในลำไผ่ เอา เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน เก็บก่อน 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 เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอแยกอ่างเบิ่งก่อน
คดล่องก่อนเสีย
โอ้ ระบาด
จังว่าเฮาคดล่องกันว่าเอาไม้ออกก่อน
คดล่องก่อน บักโจ๊กใส่
มาเด้อครับพี่น้องเฮา บัดนี้หาปลานำกัน
เตรียมไว้ครับผมแล้วบ่
หาปลาด้วยกัน หาปลาด้วยกัน
ฝั่งนี้ไหม
หาปลาด้วยกัน โอ้ย เก็บแหน่บักหอย
บอกว่าอัน